พบกันอีกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ พี พี เค นะ กับตอนนี้วิวเก้าสิบห้าละ ก็ ก็วิวเก้าสิบห้าเมื่อกี้นี้แหละครับ โอเค แล้วก็เลยมาอัดคลิปกัน วันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะเราจะมาสุ่ม แต่ก็ก่อนจะสุ่มเดี๋ยวเราจะไป พูดถึงเอ่อการตีบอสก่อนนะ เพราะว่าหากระดิ่ง อ่ะ อย่างแรก ถ้ามันมีขึ้นตรงหน้าจออย่างเงี้ย ก็คือตีได้เลย เนี่ยตีได้เลยนะ กดแชร์ก่อนก็ได้ แชร์ไปให้สมาชิก เพื่อให้สมาชิกก็ตีได้ แล้วก็ก็ตีเลย ผมจะใช้ตีเนี่ยจะเป็นคอเด็กนะ เพราะว่าคอเด็กอาจจะทำให้ขี่ไง มันจะทำให้แบบว่า หน้ากากหวานมาตีติดคีทีนึงบอกเลยว่าหน้าสั่นครับ แล้วก็เพื่อนๆงงใช่ไหมว่าทำไมผมเอาราชาทะเลลึกกับเอ่อฟูกิมาทำไมผมไม่เอา ราชาน่านฟ้ามา คือสองนี้มันเป็น buff นะ อืม ก็เลยเอามา ถ้ามันไม่ buff นี่ไม่เอามาหรอก ส่วนตัวนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะ ทำเด็กสักหน่อยไหม เพราะว่าเด็กถอดของออกแล้วคือเด็กไม่มี damage เลย ก็ดูไปครับ แต่มันกดข้ามไม่ได้นะ ต่อยโคตรแรง ก็ถ้าใครมีกาโร่ก็จะผมว่ามันจะน่าจะสร้าง damage ได้มากกว่านี้นะ เพราะกาโร่จะมีแบบว่าติดสาหัส ผมไม่มีไง ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอยู่แล้ว โอ้โห หน้ากากหวานมัน ตีสามครั้งเองอะ ก็ใครเล่นหน้ากากหวานก็ต้องใช้ดวงนะครับ ไม่เหมือนโวลอส คือโบโบลอสอะมัน damage คงที่ไง ส่วนหน้ากากหวานถ้า damage มันได้มากคือมันต้องดวงดีมากๆเลยนะครับ ที่ห้าครั้ง ห้าโลห้าครั้งเนี่ย คือว่า มีโอกาสที่น้อยมาก พอจะได้ครึ่งหลอดไหม พอไหม อย่างน้อยๆ ถ้าได้ครึ่งหลอดก็คือตีสองครั้งเราก็ยังพอไหวอยู่นะ โอเค ดูแล้วน่าจะได้ประมาณครึ่งหลอดนะ ก็ ประมาณนี้แหละโอ้โหสามล้าน โอเค เนี่ยเราก็จะได้กระดิ่งมา โอเค ผมตีสองครั้งน่าจะได้นะ งั้นเดี๋ยวตีไปเลยก็ได้ โอเค ก็เสียเวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้แบบว่าเพื่อนๆได้เข้าใจ คือตอนนี้ที่ผมยังทำหน้ากากหวานกับสิงโตอยู่เนี่ย เป็นเพราะว่าผม ก็ยังต้องปั้นไปอีกเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าต้องตีโบลอสให้ได้อะตอนนี้ยังตีโบลอสไม่ได้เลย ยังตีการิวกันซุปอยู่เลย ผมก็เลยคิดว่า ต้องอัดเต็มแน่เนี่ย หรือว่าผมต้องรอของทอง ก่อน ถ้าได้ของทองใส่ครบน่าจะพอจะตีตาย เพราะถ้า ผมเล่นหน้ากากหวานเนี่ย คือผมต้องฆ่าลูกน้องได้ก่อน ก็คือต้องต่อยให้ลูกน้องตายในชุดเดียวให้ได้ ซึ่งก็ค่อนข้างใช้ที่ damage ค่อนข้างจะเยอะ ของ หน้ากากหวานก็ค่อนข้างที่จะสุด แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่า ถ้าอัพของละ อีกสักสองขั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะไหวแหละ มา ดูซิจะตายที่ตัวไหน โอเคเรียบร้อย จบ นี่ตายแล้วก็รับของรางวัลนะ นี่ ได้กระดิ่งได้เศษอ่ะ แล้วก็ ผมเนี่ยก็สามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน อ่ะ ดูซิจะได้ตัวอะไร พบเป้าหมาย โอ้ อ่ะ แชร์ไปด้วย เพื่อนจะได้เห็น โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาตีที่หลังนะ รอมันเลือดน้อยๆก่อน เพื่อมีคนมาตีนะ เพราะว่า ตีจบอะมันได้ของดีกว่า อืม อ่า แป๊บนึงนะ เขาเรียกของไว้เลย ร้านค้า ผมจะแลกอาวุธไว้ก่อนนะอาวุธสำคัญที่สุดแล้วสำหรับผม เพราะว่าผมไปใส่ฟรี อีกอย่างของเราวะเนี่ย ต่อไป ของที่จะหาได้อันที่สองนะก็คืออันนี้ทำภารกิจ ซึ่ง วันหนึ่งมันจะให้ภารกิจมาห้า ห้าอันนะ ห้าอันเนี่ยถ้า อยากให้ได้ครบ ของขวัญสามอย่างเนี่ยต้องเป็นของทองนะเห็นไหมคำอวยพรบวกยี่สิบอะต้องเป็นของทองห้าชิ้นเลย ซึ่ง ต้องรี แล้วก็เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะต้องรับภารกิจก่อนนะถึงจะทำภารกิจได้เพราะว่าเนี่ยเมื่อเช้าผมทำภารกิจไปแล้วแล้วเพิ่งมารับภารกิจ ก็เลยเนี่ย เต็มค้างเต็มเลย ก็วันนี้นะ ไอเนี้ยตอนเข้ามามันจะให้เลือกนะเลือกกระดิ่งนะครับกระดิ่งสำคัญสุดโอเค ก็ประมาณนี้กระดิ่ง อ่ะยืดยาวพอละต่อไป สุ่มดัก ชายเลยดีกว่า อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไป ถ้าผมได้มันก็คือจะพอเลยนะ เพราะว่าผมต้องการแค่ตัวมันจริงๆอ่ะสกิลมาครับ
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが。
อืม แค่เห็นสองพี่น้องก็รู้แล้วเฮ้ย double โอ้โห
なぜ働かなければいけないのか。
หัวแข็งจริงๆเออ เอาจริงๆมันมันมันไม่เหมือนเป็น เอส อาร์ นะมันเหมือนเป็น อาร์ มากเลยตัวนั้นนะ <laughs> เฮ้ยสเน็ก
俺のような立派な日
ว่าแล้ว
目指せ。
ไปต่อ โอ้ยแต่ละตัว เอาตัวที่ใช้งานได้ไหม โอ้โห สติง
早速調査を始めますか。
ไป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  เอ้ยสักทองสักตัวไหม ทองสักตัวได้ไหม อย่าบอกนะว่าร้อยแปดสิบจะไม่ได้ทองเลยนะ ไม่จริง
はいかなる相手でも決して。
โอเคปิดคิง ได้ครับได้ครับตัวใช้งาน ไอ้พวกไอ้พวกใต้ดิน
我々は数が増えすぎた。
มา ต้องมาแล้วแหละ ไม่มาสักทีเดียว
今日は歌手として
โอเคนะกาวาน
新曲の宣伝に来た。
ยังไม่ตันครับมาได้มาได้ แต่แต่แต่ตาไม่ออกเลยต้องออกแล้วสิ ต้องออกแล้วนะ
今日は歌手として新曲の宣伝に。
โอ้โห มาแบบ double ไปต่อ โอเค มาแล้ว ผมได้มันแล้วครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
เรียบร้อย
俺の肉体を見ている。
เดี๋ยวดูก่อน
見ている。
ถ้าเกินร้อยก็คือจะสุ่มต่อนะ เพราะอีกแปดสิบก็จะได้ตัวมันอีกตัวหนึ่งละ เพราะว่ามันใช้ได้เรื่อยๆนะเก้าสิบหรอ ก็ครึ่งๆเนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ โอเค อีกหกสิบเราได้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ แล้วก็เอาให้หมดเลยเนาะ เพราะว่าได้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ด้วย เตรียมรอแฟลชมา โอเค จัดให้หมด ไป ไปคำค่าไปเลยโอ
焼却。
ตัวนี้ รอ
俺は埼玉先生の弟子。
รอจีนอต เอส เอส อาร์ มาครับ ถ้าสุ่มได้จะดีใจมาก ถือว่าเป็นตัวแท้งหนึ่งตัว
行くか。噂の尻尾を掴んで。
มีแต่ตัวไม่ได้ใช้อะ เอริกาอีกสักตัวไป โอ้โห
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
อ๋อหน่อไม้ หน่อไม้กับสเน็กนี่มัน มันชอบด้วยระดับ A เหมือนกันนะ โอ้ทีมฟูกิ ไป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 
地獄嵐。地獄の吹雪といった方。
เออ สเน็ก
俺のような立派なヒーローを目指す。
เฮ้ย แกคิดว่า โอ้โห อีไออัน
こんな殺気に気づかぬと思うか。
เป็นไง คนปกติสุ่มร้อยแปดสิบ ผมบอกเลยนะ ต้องได้ เอส เอส อาร์ สองตัว ก็พวกคนดวงดีอาจจะสามตัวขึ้นไป แต่ผมได้ตัวเดียว ขำไม่ออกอะสิ เออ ขำไม่ออกเหมือนกัน ไม่ ไม่นะ ไม่มาจริงๆด้วย ยุง ยุง ยุง
来なさいあんたたち。ダメ。
เซ็ง ไป เป็นไง สุดไปล่ะ สุ่มร้อยแปดสิบได้ เอส เอส อาร์ ตัวเดียว แต่ก็ต้องเลทนะ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ตัวอื่นไม่มาเลยอ่ะ ก็คือสุดเกินอ่ะ เรียบร้อย ก็ตามที่เห็นแหละ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาอัพดาวสักหน่อยละกัน
俺は俺なりに体育。
殺された男子たちの恨みは。
มา
あなたの意見が聞きたいな。
พ่อคุณ อ่ะ ใส่มันเลยนะ เพราะว่า จริงๆนี่ผมอยากได้มันเนี่ย เพราะว่า คือ จะทำมันนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันดันมา เป็นตัวที่ เชื่อมเห็นไหมเนี่ย ซูเปอร์ดาร์กไชน์ คุณภาพบรรจุ ฟ้าบวกหนึ่งก็คือเพื่อนๆเห็นนี่ไหมอย่างอีไออันเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีฟ้าแล้วก็เห็นขีดข้างบนมันไหมตรงกรอบเนี่ยตรงเนี้ยมันบวกสามเราเอาแค่บวกหนึ่งก็พอนะ โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่า โอเคอยู่นี่นะ อ่ะไปต่ออัพให้เป็นสีฟ้านะ อัพเป็นสีฟ้าบวกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมอัพให้ดู เพื่อนๆที่สงสัยกันอ่ะ พอพอไหมเนี่ย ไม่พอนะ ไม่พออ่ะไม่เป็นไรทางอื่นก็ได้ ก็นั่นแหละอัพไปอ่ะอัพไปขั้นหนึ่งก็ได้แล้วแหละ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ก็ดูนะว่าคุณภาพเป็นอะไร
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ไปดิไปสิจะไปสุดได้ที่กี่ดาว
みんなが俺の肉体を見ている。
เออ
見ている。
สามดาวเอง โอ้โห ต้องใช้ห้าเลยเหรอ จบแล้ว โอเคนั้นไม่เป็นไร ก็คงจะประมาณนี้แหละก็ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วอะ ตาบท แล้วก็ต้องอัพเป็นห้าดาวถึงจะได้ตัวมันอะซึ่งแบบว่าไม่ได้หรอก ยังไงก็ไม่ถึง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ใคร เอ่อไม่รู้อะไรสอบถามสอบถามได้เลยนะก็ ถ้าผมว่างผมจะตอบไม่ทันทีเลย โอเคงั้นก็ ตอนนี้ก็ไปละ